ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนั่นก็อินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่นะครับ Hybrid On Off Grid นะครับ หก กิโลวัตต์นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะมาลองเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับนะ เพื่อที่จะดูผ่านมือถือได้นะครับนะรุ่นนี้ก็เรียลไทม์นะครับนะ เดี๋ยวเราจะไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อม เชื่อมต่อดูนะครับนะอันดับแรกนะครับ ไปที่กล้องถ่ายรูปนะครับนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ สแกนนะครับ มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code แบบนี้ปุ๊บเราก็กดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นของ Android อันนี้ Android นะครับ หน้า iPhone ก็เข้าไปที่
App Store
App Store ก็เข้าพิมพ์เข้าไปเจอเลยนะครับนะ
เจอเลย โอเค
โอเค ประมาณนี้ ก็อันนี้ก็เราก็มาดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไป อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็กดออก กดออกปุ๊บ ดาวน์โหลดด้านล่างเนี่ยนะครับนะโอเคเข้าไป ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็รอสักพักหนึ่งดาวน์โหลดนะครับ โอเค ทีนี้ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อ่า เราแป๊บหนึ่ง เราต้องเราต้องไปที่ไฟล์นะครับนะเขาเขียนว่าไฟล์ อ่า เขียนว่าไฟล์ปุ๊บ ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จก็เปิดนะครับนะทีนี้ก็ อันดับแรกครับลูกค้าต้องไปสมัครตามนี้นะครับนะเดี๋ยวกดเข้าไปก็ดู ก็กด ชื่อบัญชีรหัสผ่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านก็ลงทะเบียนเรียบร้อย ลงทะเบียนเรียบร้อยก็เราก็มาใส่บัญชีที่เราลงเข้าไปนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ก่อนนะครับนี่ ของเราก่อนหน้านี้เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้น Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อดู อันนี้กดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ต้องไปเปิดนะครับ นะเปิดให้มันอนุญาตนะครับ แล้วก็ใช้ขอขออนุญาตนะโอเค อนุญาต อันนี้กำลัง
อัพอัพโหลด
อัปโหลด
อัปเดต
อัปเดตนะครับนะรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึง
ครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จละนะครับ ทีนี้ เสร็จเข้าไปตั้งค่านะครับเข้าไป ทีนี้อนุญาตนะครับ ให้อนุญาต ทีนี้ก็อัปเดตนะครับ โอเครอแป๊บหนึ่งนะครับ มาทีนี้เปิดนะครับ เปิดเข้าไป
ไปไหนอะ
อืม
install
นี้กดออกนะครับนะทีนี้เราก็ไปที่ที่เราดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้เรา ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีนี้
ตรงนี้จะโบไม่มี
ลองดู กดเข้าไป
เราจะเชื่อมต่อบลูทูธก่อน
เชื่อมต่อบลูทูธนะครับนะ
เขาจะค้นหา
ทีนี้เขาจะค้นหานะครับนะ แล้วทีนี้ serial number นะครับข้างบนนะครับมันก็จะตรงกับ serial number ตรงนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับให้มันตรงกันนะครับทีนี้เราก็กดเลือกนะครับ ทีนี้อ่าก็เชื่อมต่อนะครับ อ่าลองเชื่อมต่อดูอ่าทีนี้ก็ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ real time นะครับนะเห็นไหม อ่าทีนี้
เราจะเชื่อม อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
ไฟนี้จะขึ้น
ไฟก็จะขึ้นนะครับ
เป็นบลูทูธสีเขียว
เป็นบลูทูธนะครับ ทีนี้ขึ้นบลูทูธเสร็จปุ๊บนะแล้วอ่าสีเขียวอ่าสีเขียวนะอ่า
สีเขียวนะบอกก่อน อ่า ดูไว้
ว่า ถ้าจะให้เป็น Wi-Fi เราต้องใส่รหัสนะรหัสเปลี่ยนเครือข่ายก่อนนะครับ จำไว้นะครับตรงนี้นะครับเราต้องใช้ สอง สองจุดสี่ จี ห้า จี ใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็เลือก สองจุดสี่ จี Wi-Fi นะครับเนี่ยทีนี้ก็ใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi นะครับอ่ะโอเค
แปดนะ
ศูนย์แปดศูนย์ ครับทีนี้ก็ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับเราก็ ตั้งค่าเข้าไปโอเคทีนี้ก็ ยกเลิกนะครับอ่าโอเคทีนี้ก็กดเข้าไป นี่กดเข้าไปเราอยู่ไทยแลนด์นะครับ นะทีนี้ก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับนะ เราใช้บลูทูธก่อนนะครับ ถ้าไม่มี Wi-Fi เราก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะ ทีนี้เรา กดเข้าไปนะครับ อ่าเอาใหม่ นี่เอายกเลิกก่อนอ่า กดเข้าไปอ่า เนี่ยโอเค
จุดสังเกตเนี่ย
อ่าจุดสังเกตนะครับนะเดี๋ยวถามมากเลย ขึ้น Wi-Fi นะครับนะ Wi-Fi จะเป็นสีต้องสีฟ้า
สีต้องเป็นสีฟ้า แล้วเนี่ย
อ่าขึ้น Wi-Fi นะครับ
โอเคจบ เสร็จ
ก็จบเสร็จสิ้นนะครับนะ ง่ายๆแล้วก็ตั้งค่าอยากได้อะไรก็
จัดไป
จัดไปตรงนี้ก็จะมีบอกทุกอย่าง นะครับ
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยนะนี่ ข้างล่างก็มีบอกนะครับนี่ตรงนี้ก็มีบอก ครับ ค่าพารามิเตอร์อะไรก็ว่าไปนะครับนะ โอเคครับผม
ครับ